UH-60 Black Hawk รุ่นปี 2026 ในโทนสีดำด้านสุดโดดเด่นกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ทางการทหารที่สะดุดตาและมีสมรรถนะสูงที่สุดที่กำลังจะเข้าประจำการในประเทศไทย รุ่นล่าสุดนี้ต่อยอดจากการออกแบบที่ผ่านการพิสูจน์แล้วจากสนามรบมานานหลายทศวรรษ แต่ได้รับการอัปเกรดเพื่อให้โดดเด่นทั้งด้านสมรรถนะและรูปลักษณ์ สีดำด้านไม่ใช่แค่เพื่อความดุดันเท่านั้น แต่ยังช่วยลดการสะท้อนแสงและแสงจ้า ซึ่งให้ข้อได้เปรียบทางยุทธวิธีในสภาพแสงต่างๆ บนลานจอดเครื่องมีพื้นผิวที่เรียบเนียน ลดแสงสะท้อนทำให้มีภาพลักษณ์ที่ล่องหนมากขึ้นในปฏิบัติการกลางคืน และลดโอกาสในการถูกตรวจพบรูปทรงลำตัวที่เพรียวบางยังคงรักษารูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Black Hawk พร้อมใบพัดหลักที่กางกว้างขาลงจอดที่แข็งแรงสำหรับพื้นที่ขรุขระ และการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านระหว่างการบิน ห้องนักบินได้รับการออกแบบใหม่เพื่อการมองเห็นที่ดีขึ้น และเพิ่มความทนทานต่อกระสุนโครงสร้างสามารถติดตั้งเซ็นเซอร์และระบบสื่อสารสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวโดยไม่รบกวนความดุดันของดีไซน์ มองจากด้านหน้าสีดำด้านทำให้เส้นสายและหมุดยึดทุกจุดดูเด่นอย่างทรงพลัง ส่วนบูมท้ายและระบบใบพัดท้ายยังคงสไตล์เข้มตั้งแต่หัวจรดท้าย ภายใต้รูปลักษณ์ที่น่าเกรงขามนั้น UH-60 Black Hawk ปี 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์รุ่นล่าสุดในตระกูล T700 เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ฟคู่ที่ให้แรงม้ามากกว่ารุ่นก่อนก่อนส่งผลให้ทำงานได้ดีแม้ในสภาพอากาศที่โหดร้าย กำลังที่เพิ่มขึ้นช่วยให้ไต่ระดับได้เร็วขึ้น ความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้นและบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นโดยไม่ลดความน่าเชื่อถือ เครื่องยนต์มาพร้อมระบบควบคุมดิจิทัลขั้นสูงที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในขณะที่ให้แรงขับสูงสุดเมื่อจำเป็น ทำให้การบังคับควบคุมลื่นไหลเหมาะทั้งสำหรับการบินต่ำการลำเลียงกำลังพลอย่างรวดเร็ว หรือการถอนกำลังด้วยความเร็วสูง ระบบส่งกำลังและระบบใบพัดได้รับการปรับปรุงเพื่อลดแรงสั่นสะเทือน ยืดอายุการใช้งานและรักษาเสถียรภาพแม้ในสภาพอากาศปั่นป่วน นักบินจะรู้สึกถึงการตอบสนองที่แม่นยำและการควบคุมที่มั่นคง เหมาะสำหรับภารกิจทางการรบการบรรเทาสาธารณภัยและปฏิบัติการพิเศษ อีกหนึ่งจุดเด่นของสมรรถนะในรุ่นปี 2026 คือความสามารถในการบรรทุกหนักขึ้นโดยไม่ลดระยะปฏิบัติการ เฮลิคอปเตอร์สามารถยกกำลังพลอุปกรณ์หรือแม้แต่ยานพาหนะได้อย่างง่ายดายกว่ารุ่นก่อน น้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดเพิ่มขึ้น ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ด้วยเที่ยวบินที่น้อยลง ประหยัดทั้งเวลาและเชื้อเพลิงระบบถังเชื้อเพลิงระยะไกลช่วยให้ทำภารกิจได้นานขึ้นโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเมื่อปฏิบัติในพื้นที่หลากหลายของประเทศไทย ตั้งแต่ป่าดงดิบจนถึงเกาะห่างไกล ใบพัดที่ได้รับการออกแบบใหม่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการยกและลดเสียงรบกวน ซึ่งสำคัญต่อการลอบปฏิบัติภารกิจ ในสถานการณ์รบหมายความว่า Black Hawk สามารถเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายหรือจุดลงจอดได้ โดยมีโอกาสถูกตรวจพบลดลง ภายในแม้จะเน้นฟังก์ชันภารกิจมากกว่าความสบาย แต่ UH-60 Black Hawk ปี 2026 ก็มีเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ การเก็บเสียงที่ดีขึ้น และระบบบูรณาการที่ช่วยประสานงานภารกิจได้ง่ายขึ้น ชุดอวิโอนิกเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันระบบเตือนภูมิประเทศ และการเชื่อมข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยภาคพื้นหรือศูนย์บัญชาการ การผสมผสานของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ช่วยให้การวางแผนและดำเนินภารกิจรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สร้างมาเพื่อสนามรบยุคใหม่ที่ความเร็ว การรับรู้สถานการณ์และความน่าเชื่อถือคือหัวใจสำคัญ ราคาของ UH-60 Black Hawk ปี 2026 ในประเทศไทยขึ้นอยู่กับการติดตั้งและอุปกรณ์ภารกิจที่เลือก รุ่นพื้นฐานสำหรับการส่งออกมีราคาอยู่ในช่วงประมาณ 20 ล้านถึง 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องแต่รุ่นปี 2026 ที่มีการอัปเกรดและปรับแต่งให้ตรงตามความต้องการของประเทศไทยอาจมีราคาสูงขึ้นไปถึงประมาณ 27 ล้านถึง 30 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องตัวเลขนี้รวมถึงโครงสร้างเครื่องยนต์อุปกรณ์ภารกิจพื้นฐานและแพ็กเกจสนับสนุนเบื้องต้นแต่หากติดตั้งระบบอาวุธขั้นสูง รุ่นดัดแปลงสำหรับภารกิจทางทะเล หรือการเสริมเกราะเพิ่มเติมราคาก็จะสูงขึ้นอีกสำหรับประเทศไทยแล้วนี่คือการลงทุนเพื่อการป้องกันประเทศและความสามารถในการตอบสนองอย่างรวดเร็ว ซึ่งคุ้มค่าเมื่อพิจารณาถึงอายุการใช้งานยาวนานหลายสิบปี คาดว่าการส่งมอบ UH-60 Black Hawk สีดำด้านใหม่ให้ประเทศไทยจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี 2026 และอาจประกาศความพร้อมปฏิบัติการเบื้องต้นได้ไม่นานหลังจากนั้น ซึ่งจะเปิดโอกาสให้กองกำลังไทยเริ่มผนวกเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้เข้าสู่การฝึกและการปฏิบัติภารกิจก่อนสิ้นปี เส้นเวลาการจัดซื้อบ่งบอกว่าช่องการผลิตได้ถูกจองไว้แล้ว และการปรับแต่งสำหรับฝูงบินไทยจะเริ่มล่วงหน้านานก่อนส่งมอบเพื่อให้ระบบทั้งหมดตรงตามความต้องการภารกิจ จากการทดสอบบินและการประเมินเบื้องต้น UH-60 Black Hawk ปี 2026 สีดำด้านได้รับคำชมในเรื่องการควบคุมที่ดีขึ้นและพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน นักบินที่ได้ทดสอบกล่าวว่าตอบสนองได้ไวขึ้น การเปลี่ยนจากการลอยตัวไปสู่การบินไปข้างหน้าทำได้ราบรื่นขึ้น และมีความมั่นคงมากขึ้นในความเร็วสูง ระบบอวิโอนิกที่ได้รับการปรับปรุงยังได้รับคำชมว่ามีการจัดวางที่ใช้งานง่ายและประมวลผลได้เร็วขึ้น ลดภาระงานของนักบินสีดำด้านถูกยกย่องไม่เพียงเพราะความสวยงาม แต่ยังเพราะประโยชน์ในการลดโอกาสถูกตรวจพบระหว่างปฏิบัติการกลางคืน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในสถานการณ์ยุทธวิธี โดยรวมแล้ว UH-60 Black Hawk ปี 2026 คือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของขีดความสามารถทางอากาศของประเทศไทย ผสมผสานความทนทานที่พิสูจน์แล้วกับเทคโนโลยีล่าสุด ในแพ็กเกจสีดำด้านที่ดุดันและพร้อมสร้างความประทับใจทั้งบนลานบินและในอากาศ